สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม นะคะ มกราคมนะคะ ว้าว เผลอปุ๊บปั๊บก็คือจะหมดเดือนมกราอีกแล้วนะคะ และทองคำก็พุ่งขึ้นสวยเลยนะคะ ก็คือบอกตรงว่าใกล้ที่จะไป all time high มากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาสามารถที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกไหม หรืออาจจะมีการย่อลงมาสักหน่อย เพื่อให้เราได้เข้าเทรดแล้วก็ติดหน้าเทรนขา buy ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ ซึ่งใน Time Frame Day เนี่ย สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนเห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะที่ผ่านมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธนะคะ แท่งเขียวเปิดมาตลอดทั้งทางเลย บ่งบอกถึงการมีแรงซื้อที่มันชัดเจนมากๆนะคะ เพราะว่าเทรนด์ของเขาเนี่ยปัจจุบันก็คือเทรนด์ขาขึ้นนะคะ ที่ปรับตัวย่อกันนะคะ เขียวแดงเขียวแดงแบบเนี้ยสลับกันไปนะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่สวยมากๆนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะถือทองคำกันมาตั้งแต่หลายคนเนาะ สองห้า หรืออาจจะเป็นทองคำของประเทศไทยก็ตามแต่นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะบวกกันหลายๆคนมากๆเลยนะคะ โอเค ทีนี้ค่ะ ความปัจจุบันของเขาเนี่ย เทรนด์หลักเนี่ยยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้น แล้วก็มองว่าหน้าเทรด buy เนี่ยยังคงมีความได้เปรียบนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็เข้าใกล้มากๆเลย ที่จะเข้ามาถึงนะคะ กลุ่มก้อน supply ก้อนนี้นะคะ ซึ่งยังไม่ถึงซะทีเดียวนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเปิดเช้ามาเนี่ยทองคำมีการย่อนะ ทุกคนเห็นไหม แท่งสีแดงปัจจุบันนะคะ คือมีการย่อลงมานิดหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่เป็นไรเลยค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ปิดจบเนาะ ต้องรอให้แบบว่า เอ่อ หัวรุ่งก่อนนะคะ ถึงจะปิดแท่งเย็นแท่งนี้เราถึงจะได้รู้กันว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงก็ยังมีมุมมองของหน้า buy ที่ได้เปรียบนะคะ หรือถ้ามี sell ยังไงเนี่ย เราอาจจะได้ไปดูกันใน time frame ที่เล็กลงนะคะ ขอให้ราคากรอบนี้ไว้ก่อนเลย เป็นกรอบแบบสุดๆแล้วนะ เอาเป็นว่าถ้าหลุดกรอบนี้ไปได้ all time high ในประวัติศาสตร์เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่สามารถหลุดไปได้ก็ยังคงติดตรงนี้อยู่ก็อาจจะมีการไซด์เวย์แล้วก็ปรับตัวนะคะ ลงต่อก็ได้เนาะ แถวนี้จะอยู่แถวๆ สองเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ กรอบค่อนข้างที่จะกว้าง เจ็ดเก้าศูนย์ ชึบนะคะ ชุดตรงนี้ประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่าใกล้มากๆแล้วนะคะ ถือว่าใกล้มากๆเลย ซึ่งก็รอกัน รอกันนะคะ แล้วก็ Day นะคะ ตรงนี้ก็จะมีกลุ่มก้อนของการเป็น Demand Zone ด้วยนะคะ Demand Zone นี้อีกสักพักแหละนะคะ กว่าจะปรับตัวลงมาได้เนาะ เพราะว่าจากระยะมาถึงปัจจุบันเนี่ย โอ้ น่าจะประมาณ สี่ถึงห้าพัน จุดกันเลยทีเดียวนะคะ สองเจ็ดหนึ่งห้า ถึง สองหกแปดเก้า โอเค ซึ่งตรงนี้นะคะ หันไปฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นด้วยว่ามีแนวรับราคาอยู่นะคะแถวๆนี้ สองเจ็ดสองศูนย์ อะ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งจุดแหละที่น่าสนใจ ถ้าเขาสามารถที่จะปรับตัวลงมาได้นะคะ คือกรอบล่างตรงนี้เลย โอเค ไปกันต่อค่ะที่ สี่ ชั่วโมงบ้างนะคะ ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย กราฟเป็นเทรนขาขึ้นแบบชัดเจนมากๆนะคะ ทีนี้เรามาโฟกัสในความปัจจุบันของเขามากขึ้นค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นก็จริงนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงแต่อย่างใดนะคะ ก็จะเหมือนเดิมค่ะ มองหา demand ซึ่งก็จะมาเจอ demand ก้อนตรงนี้ อยู่ราคา สองเจ็ดสองห้า ถึง สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ด ห้า ถึง สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ ชุดตรงนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็มีแนวรับราคา สองเจ็ดสองศูนย์ เช่นเดียวกันนะคะ เอาเป็นว่าการปรับตัวลงของเขาแบบนี้นะคะ ถ้าปรับตัวลงมาเนี่ย โซนแรกที่น่าสนใจเนี่ย ขอมองเป็นโซนนี้ก่อนเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวตีไว้ให้ ชึบ นะคะ ซึ่งการกลับตัวลงมาเนี่ย ถ้าเราจะ buy นะคะ ลองทวนดูนะ จำได้ไหมคะ ถ้าจะ buy เนี่ย ได้ทั้งเทคนิค scalping พี เอ หรือว่าเรียกกันว่า price action นะคะ อาจจะเป็น คิว เอ็ม buy นะคะ หรืออาจจะเป็น pattern ของย้ำ high เนี่ย อะไรก็ตามที่ confirm หน้าเทรดได้นะคะ ในกรอบตรงนี้สามารถพิจารณานะคะ ในการ confirm เพื่อเทรด buy ในกรอบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีราคา สองศูนย์ เป็นเพื่อนด้วยนะคะ ถือว่าสวยมากนะ มองว่าสวยเลยแหละนะคะ ก็เชียร์แหละ เชียร์ให้ปรับตัวลงมาถึงก้อนข้างล่างตรงนี้นะคะ ถ้าลงมาได้เนาะ แต่การลงมาของเขาเนี่ยมันหลายพันจุดมากเลยนะ มาถึงตรงนี้เนี่ย ยี่สิบสี่ นะคะ โอ้ น่าจะประมาณ น่าจะเยอะอะ เยอะ เยอะมากนะคะ สองพัน กว่าจุดเลยทีเดียวนะคะ ก็ อ่า มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้ใช้คำนี้ดีกว่านะคะ และหลายคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วถ้ามีโอกาสลงมาได้เรา sell ได้ไหมคะโค้ช อาจจะต้องไปดูใน time frame เล็กค่ะว่า time frame เล็กเนี่ยเปลี่ยนเป็นทิศทางเป็นเทรนขาลงแล้วยัง เราอาจจะได้ follow ลงมาก็ได้เนาะ อ่ะ มาดูกันต่อ ใน หนึ่ง ชั่วโมง อ่ะ อาจจะต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ยังไม่ได้มีการหลุด swing low ตรงนี้นะคะ แล้ว swing low ตรงนี้ key สำคัญคือส่งไปทำ swing high ล่าสุดด้วยนะคะ อยากให้เขาหลุดราคาแถวแถว สองเจ็ดสี่ห้า ก่อน ถ้าหลุด สองเจ็ดสี่ห้า มาได้อะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะคะ ซึ่งก็มโนภาพไว้แหละว่าอาจจะมาเป็นภาพนี้ แล้วอาจจะทำให้เราเนี่ยได้เทรด sell แถวๆนี้เนี่ยลงมาเหมือนกันนะคะ พอมาดู หนึ่ง ชั่วโมงขอตีกรอบ demand อีกนิดนึงนะ เพราะว่ามองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะคะ กรอบๆแถวนี้นะคะ ก็อาจจะ sell ได้มาถึงกรอบนี้ละกัน ถ้ามองถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ มีแนวรับฝั่งซ้ายด้วย แถวๆ สองเจ็ดสามศูนย์ ถ้า sell มานะ เก็บแถวๆ สองเจ็ดสามศูนย์ เนี่ยน่าสนใจนะคะ ขอก่อน ขอให้หลุด swing low ตรงนี้นะคะ ที่ฟ้าวงกลมไว้ให้นะคะ แล้วก็รอให้มีแท่งแดงแบบชัดๆก่อน แล้วค่อย follow sell แบบนี้นะคะ ถ้าจะ sell แล้วถ้าลงมานะ แต่ถ้าตราบใดนะ ไม่หลุด swing low ตรงนี้นะคะ มีโอกาสอาจจะเป็นภาพนี้ วิ่งออกข้างแบบนี้ แล้วปรับตัวขึ้นต่อแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งการปรับตัวขึ้นต่อแบบนี้ได้เนี่ย เราลองมอง key ตรงกลมๆนี้ดูนะ แล้วถ้าขึ้นไป test ได้นะคะ time frame เล็กๆเนี่ย สร้าง rally base rally แบบนี้ buy ต่อเลยค่ะ อันนี้ follow ใน time frame เล็กได้ โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงว่าให้ได้ทั้งมุมมองขา buy นะคะ แล้วก็มุมมองขา sell นะคะ จุดตัดของเขาเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มก้อนตรงนี้เลยแหละ ที่บ่งบอกว่าถ้าหลุดลงมาได้นะ สีแดงสีแดง เป็นภาพนี้เนี่ยค่อย sell ลงมา แต่ถ้าหลุดมาไม่ได้จริงๆนะคะ อาจจะ follow ในการ buy ปรับตัวขึ้นไปต่อนะคะ เพราะวันนี้เทรด buy ก็ยังคงได้เปรียบเนาะ แต่ถ้า sell เนี่ย sell มาเก็บที่ก่อน สามสิบ แค่นั้นเลย โอเค อะ วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรัก และก็สนุกกับการเทรดค่ะ แล้ววันนี้มาเจอกันใหม่ อัปเดตแผนกันใน Gold Master ตอน หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ